สำหรับพื้นที่ภาคใต้ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านพ้นไปมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า 20 จุดนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดปัตตานีและนราธิวาสและมีผู้เสียชีวิตถึง 8 คน โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าระบุว่าน่าจะเป็นการปฏิบัติการของแนวร่วมกลุ่มคนรุ่นใหม่ค่ะที่เข้ามาก่อเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และอาจจะทำงานร่วมไปกับกลุ่มค้ายาเสพติดด้วยติดตามรายงานจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
ก็พยายาม save แล้วแต่มันก็ยังโดนอ่ะ ก็คือพยายาม save ทุกคนก็พยายาม save นะเจ้าหน้าที่เขาก็แบบกันหมดแล้วนะแต่ด้วยความที่แบบ ระเบิดลูกนั้นนะมันอยู่เลยจากรถที่ตัดสัญญาณขึ้นไปข้างหน้าด้วยไง
เสียงระเบิดลูกที่2ที่ดังไปทั่วบริเวณหลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุระเบิดเสาไฟฟ้าริมถนนสายเพชรเกษมตำบลตะปอเยาะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้สื่อข่าวไทย PBS ประจำจังหวัดนราธิวาสหลังเธอและเพื่อนเข้าไปบันทึกภาพในพื้นที่ก่อนจะเกิดระเบิดขึ้นทำให้ผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่บาดเจ็บทันที5คนหลายคนจึงต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นระหว่างเข้าไปทำงานหลังจากนี้เนื่องจากบางคนได้รับผลกระทบจากเหตุรุนแรงมามากกว่า4ครั้งแล้ว
มันถ้าทำงานอย่างเงี้ยพี่ต่อให้ระวังแค่ไหนมันก็ต้องเจอถึงเราไม่อยากเจอแค่ไหนมันก็ต้องเจอ
แล้วเหมือนหลังจากนี้แบบต้องดูแลตัวเองยังไงเวลาเข้าพื้นที่
ดูแลนี่ดูแลพิเศษตลอดนะคะพี่แล้วมันก็โดนอีก
เรารักก็จริงแต่เราต้องทำด้วยความรอบคอบก็ ใช่ไหมพี่โดนมาหลายลูกแล้วพี่รู้ว่าความคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่ามันอยู่ตรงไหนถามว่าเราคุ้มกับที่ข่าวที่เราทำไหมใช่แต่ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเราล่ะ พ่อแม่เราล่ะ
ตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้จนถึงขณะนี้เกิดเหตุความรุนแรงมากเกือบ 20 ครั้งในจังหวัดปัตตานี นราธิวาสและยะลา ทั้งเหตุกราดยิงชาวบ้าน ยิงเจ้าหน้าที่ เหตุลอบวางระเบิด เหตุเผายางรถยนต์ และเหตุยิงฐานปฏิบัติการทหาร ทำให้ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีความสูญเสียเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย รวม 8 คน และบาดเจ็บ 10 คน ซึ่งเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเชื่อว่าเป็นฝีมือของแนวร่วมกลุ่มใหม่ที่ผ่านการบ่มเพาะและต้องการทดสอบฝีมือและสร้างความชอบธรรมในการก่อเหตุด้วยการผูกโยงการสร้างสถานการณ์เข้ากับเหตุยิงเด็กเสียชีวิต 3 คนในอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
ฉกฉวยโอกาสจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาบิดเบือนว่าเป็นการกระทำของทางเจ้าหน้าที่ แล้วอ้างความชอบธรรมในการตอบโต้ต่อทางเจ้าที่ และพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาทำให้เหตุการณ์ค่อนข้างที่จะถี่อีกประการหนึ่งที่วิเคราะห์กันก็คือว่า น่าจะเกิดจากแนวร่วมกลุ่มใหม่ที่เพิ่งจะผ่านการบ่มเพาะลงมาปฏิบัติงานในพื้นที่มากขึ้น
พันเอกปราโมทยังระบุว่าเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นขณะนี้มีการผสมโรงของปัจจัยแทรกซ้อนหลายเหตุการณ์โดยเฉพาะยาเสพติดจึงไม่อยากให้ประชาชนหวั่นวิตกนอกจากนี้ในปลายเดือนกุมภาพันธ์กองทัพภาคที่ 4 จะเรียกเก็บปืนและอาวุธสงครามที่ผิดกฎหมายและจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงในการดูแลความปลอดภัยได้ครอบครองอาวุธปืนเช่นตำรวจทหารหรืออส.ส่วนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะให้ครอบครองอาวุธปืนเท่าที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน